สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการอุโมงค์ลอดถนนหน้าพระลานกันนะครับ ที่เบื้องต้นมีกำหนดจะเปิดใช้งานเฟสแรกในสิ้นปีนี้ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นายไพฑูรย์ ขำพรัตน์ประธานคณะกรรมการวิสามัญศึกษาข้อเท็จจริงและกฎหมายที่ใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ชั้นในและพื้นที่ต่อเนื่องกันได้มีการลงพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานและถนนมหาราชนะครับโดยมีผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักการโยธาเจ้าหน้าที่โครงการและผู้รับจ้างร่วมลงพื้นที่และรายงานความคืบหน้า สำหรับปัจจุบันโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนพระลานมีความคืบหน้าไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามแผนจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับโครงการดังกล่าวจะเป็นการก่อสร้างทางเดินลอดชั้นใต้ดิน สอง จุด โดยจุดแรกจะอยู่บริเวณถนนหน้าพระธาตุกับถนนหน้าพระลานระยะทาง เก้าสิบหก เมตรมีความลึก หกจุดหก เมตรโดยภายในมีห้องโถงพักคอยห้องน้ำชาย ยี่สิบสอง ห้องห้องน้ำหญิง ห้าสิบหก ห้องและทางขึ้นลงระบบบันไดเลื่อน สี่ จุดด้วยกันครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งจะอยู่บริเวณด้านข้างที่ทำการไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลานมีระยะทาง สามสิบเจ็ด เมตรสร้างทางเดินลอดใต้ดินภายในมีโถงทางเดินกลางทางขึ้นลงระบบบันไดเลื่อน สาม จุด และสำหรับโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินทางลอดถนนมหาราชนะครับมีการดำเนินการไปแล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานการก่อสร้างพื้นทางเดินภายในและงานก่อสร้างหลังคาของอุโมงค์ควบคู่กันไป ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้ซึ่งจะเป็นการก่อสร้างทางเดินลอดชั้นใต้ดินระยะทาง เก้าสิบ เมตรความลึก สี่จุดเจ็ด เมตร ซึ่งภายในจะมีโถงทางเดินห้องน้ำชาย สิบห้า ห้องห้องน้ำหญิง ยี่สิบ ห้องทางขึ้นลงด้วยระบบบันไดเลื่อน สอง จุด ซึ่งที่ผ่านมานะครับผู้บริหารสำนักการโยธาได้ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างทั้งสองโครงการอย่างต่อเนื่อง พร้อมทางได้กำชับให้ผู้รับจ้างเร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาโดยเพิ่มจำนวนแรงงานเพื่อเร่งรัดในส่วนของโครงสร้างครับรวมถึงเร่งรัดในงานสถาปัตย์และงานระบบภายในอุโมงค์ ซึ่งโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดบริเวณถนนมหาราชจะดำเนินการแล้วเสร็จเป็นเฟสแรกตามแผนงานที่กำหนดไว้ภายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ทั้งนี้นะครับเมื่อโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานและถนนมหาราชแล้วเสร็จ จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเป็นการส่งเสริมพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่บริเวณสนามหลวงถนนหน้าพระลานและถนนมหาราชให้มีศักยภาพพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพโดยได้มีการสร้างสถานที่รองรับการให้บริการในส่วนของห้องน้ำสำหรับนักท่องเที่ยว และนอกจากนี้นะครับยังช่วยลดผลกระทบทางด้านการจราจรเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรของประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นการจัดระเบียบให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางโดยไม่ต้องเดินข้ามถนนทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยคล่องตัวในการสัญจรของประชาชนและรองรับนักท่องเที่ยวในการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและพื้นที่ใกล้เคียงและอีกหนึ่งประการที่สำคัญนะครับก็คือเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมของบริเวณสนามหลวงถนนหน้าพระลานและถนนมหาราชให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามสมกับเป็นสถานที่สำคัญของประเทศ ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ